สวัสดีครับ เลขพาเฮง Channel คลิปนี้เรากลับมาพบกับแนวทางหวยรัฐบาลไทยนะครับ แนวทางหวยรัฐบาลไทยประจำงวดวันที่ 16 ธันวาคม 2568 นะครับ จะเป็นชุด 24 ประตูนะครับ ที่แอดลงให้นะครับ ก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่ถูกรางวัลนะครับ เดี๋ยวเราไปดูผลของรอบที่แล้วนะครับ ผลของงวดที่แล้วนะครับ ของงวดวันที่ 1 ธันวาคมนะครับ ที่แอดลงให้นะครับ ผลออก 6 ตัวนะครับ 461 252 ข้างล่าง 22 นะครับ 252 กับ 22 แอดให้เด่นรูดวิ่งไปที่ 9 กับ 2 นะครับ เอาเฉพาะเด่นรูดวิ่งนะครับ หลัก 2 หลัก 2 ไม่มี 22 นะครับ ไม่มี 22 กับ 52 เด่นบน 3 หลักหลุดนะครับ ก็เด่นล่าง 3 หลักก็หลุด 4 ชุดเด่นที่แอดให้ตรงกับเลขท้าย 3 ตัวนะครับ 995 นะครับ ท้าย 3 ตัว แล้วก็ชุดสรุปที่แอดสรุปให้ก่อนหวยออกนะครับ พร้อมด้วยแนวทางเลขฝันนะครับ ชุดสรุปนะครับ ชุดสรุป ให้เด่นรูดวิ่ง 925 นะครับ เข้าเด่นรูดวิ่ง 2 กับ 5 นะครับ มาคู่นะครับ แล้วก็แนวทางเลขฝันกลับมาเข้านะครับ ใครตัดเล่นก็มาทั้ง 3 นะครับ 3 เด้งเลยนะครับ มีครบนะครับ เดี๋ยวแนวทางงวดนี้เรามาตามกันต่อนะครับ แนวทางงวดวันที่ 16 ธันวาคม 2568 นะครับ แนวทางหวยรัฐบาลไทยจะมีตัวไหนบ้างนะครับ เป็นชุด 24 ประตูนะครับ แนวทางหวยรัฐบาลไทยชุด 24 ประตูนะครับ ก็จะมี หลัก 8 นะครับ สำหรับคลิปนี้แอดก็ทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ตัวเลขยังไม่ถูกใจไม่โดนใจก็ยังไม่ต้องนำไปใช้นะครับ ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น 8 ก็จะมี 82 83 84 89 80 81 นะครับ ต่อไปก็จะเป็นหลัก 7 นะครับ แนวทางที่นำมาแบ่งปันนี้พิจารณาเลือกนำไปใช้นะครับ ไม่ต้องนำไปใช้ทั้งหมด นำไปใช้แต่พอสนุกนะครับ ผ่อนคลายอารมณ์ เลือกหลักที่เราชอบนะครับนำไปใช้ หรือจะนำชุดเด่นรูดวิ่งที่แอดตัดให้ไปใช้ก็ได้นะครับ หลัก 7 ก็จะมี 72 73 74 79 70 71 นะครับ ไปก็จะเป็นหลัก 6 นะครับ แนวทางตัวเลขมีเข้าไม่มีเข้านะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สำหรับเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ หลัก 6 ก็จะมี 62 63 64 69 60 61 นะครับ ต่อไปก็จะเป็นหลัก 5 นะครับ แนวทางหวยรัฐบาลไทยชุด 24 ประตูนะครับ ก็จะมี 4 หลักหลักๆนะครับ มีหลัก 8 หลัก 7 หลัก 6 หลัก 5 นะครับ ยังเป็นแค่แนวทางนะครับ พิจารณาเลือกนำไปใช้นะครับ ไม่ต้องนำไปใช้ทั้งหมด ต่อไปก็จะเป็นเด่นรูดวิ่งนะครับ เด่นรูดวิ่ง คิดคำนวณจากกำลังวันและสถิติย้อนหลังนะครับ วันที่ 16 ธันวาคม ประกาศผลตรงกับวันอังคารนะครับ ตัวที่เด่นที่สุด ให้เด่นไปที่หลัก 6 นะครับ หลัก 6 หลัก 0 หลัก 6 ก็จะมี 62 63 64 69 60 61 นะครับ หลัก 0 ก็จะมี 80 70 60 50 นะครับ ไปเราไปดูตัวเด่นบน 3 หลักนะครับ รอบที่ผ่านมาหลุดนะครับ เด่นบน 3 หลัก วันนี้เด่นบนสามหลักที่ได้ก็จะมีหลัก 7 นะครับ หลัก 0 แล้วก็หลัก 1 เด่นบนสามหลักนะครับ เป็นแนวทางนะครับ ต่อไปก็จะเป็นเด่นล่างนะครับ ล่างก็จะมีหลัก 6 หลัก 8 แล้วก็หลัก 9 นะครับ ต่อไปก็จะเป็นชุด 3 ตัวนะครับ จุดสรุปแอดจะสรุปให้ก่อนหวยออกนะครับ พร้อมด้วยแนวทางเลขฝันนะครับ งวดที่ผ่านมาแนวทางเลขฝันกลับมาเข้านะครับ ชุด 3 ตัวก็จะมี ก่อนจบคลิปฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมใหม่ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อท่านจะไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆส่งถึงมือถือของท่าน ชุด 3 ตัวก็จะมี 363 069 560 250 นะครับ สี่ชุดเด่น สองตัวเด่นตัวเจาะก็จะเป็น 63 69 60 50 นะครับ วันนี้ขอให้มา 3 ตัวนะครับ สำหรับคลิปนี้แอดก็ทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดชอบ ก็สามารถตามได้นะครับ ถ้าไม่ชอบก็ผ่าน ท้ายนี้ก็ขอทุกท่านสนุกการลุ้นรางวัล และขอทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ